สวัสดีค่ะ มื้อนี้พรรณพาน้องอีซ่าไปย่างเล่นนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ชมนะจ๊ะ น้องอีซ่าย่างนำหน้าแล้วค่ะ Come come ลูก come this side อยากมีมอเตอร์ไซค์จักคันเด้อค่ะพี่น้อง พาน้องอีซ่าขี่ตะลอนตะลอนเนาะ บ่แม่นสิได้ซื้อมอเตอร์ไซค์ซะบ่ค่ะ เอาไว้ส่งลูกไปโรงเรียน เคยถามพ่อน้องอีซ่าแล้วพ่อน้องอีซ่าบอกว่าบ่ให้ขับมอเตอร์ไซค์ย้านรถล้มค่ะ โอ้ยไก่น้อยไก่น้อยไก่แจ้พี่น้อง ไก่แจ้ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ chicken บัก chicken ลูก
Kitty.
ไก่แจ้ไก่แจ้ตัวเตี้ยๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไก่อันนี้คือไก่บ้านเฮา
You.
อันนี้คือไก่บ้านเฮาค่ะ อันนี้ไก่แจ้ อันนี้ไก่แจ้ <laughs> แถวบ้านพรรณบรรยากาศเป็นบ้านนอกบ้านนอกดีๆเด้อค่ะพี่น้อง เลี้ยงไก่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะไปซั่นนะคะเนาะ บรรยากาศเป็นแบบบ้านๆนะคะพี่น้อง อยากให้น้องอีซ่าสวัสดี อีซ่าสวัสดีครับก่อนดิลูกดู you look look สวัสดีครับก่อน
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
Good morning.
Good morning.
อีซ่า will go eat.
Yeah, I
โอเค bye bye see you ก่อนลูก
See you.
See you bye bye
See you. Bye bye.
เนี่ยแหละค่ะ ให้เว้าหลายบ่ได้นะคะ ถ้าเว้าหลายสิบ่ยอมเว้านะคะ <laughs> โวยวายค่ะ น้องอีซ่าบ่ยอมเปลี่ยนเสื้อใส่เสื้อตัวอื่นเลยค่ะพี่น้อง ตัวอื่นก็มีนะคะ เสื้อกันหนาวนะคะ นางบ่ยอมเปลี่ยนเลยค่ะพี่น้องจักเสียจังไดค่ะ มากหลายค่ะ เสื้อตัวเนี้ยนะคะ ใส่ตั้งแต่ขวบหนึ่งจนว่าฮอดสามขวบแล้วพี่น้อง ป้าเราปลูกผัก ป้าเราปลูกผักนะคะ พี่น้อง เฮ็ดสวนค่ะ สวนหอม สวนคะน้า กระเทียมนะคะ เห็นเพิ่นปลูกนะคะ มื้อก่อนนี่พาน้องอีซ่าไปร้านอาหารนะคะ พี่น้อง ได้พากันอันนั่งแท็กซี่กลับมานะคะ พี่น้อง ไปนั่งได้ประมาณครึ่งชั่วโมง เกือบชั่วโมงหนึ่งแหละค่ะ หิมะตกนะคะ กินอิ่มแล้วหิมะตกนะคะ กลับบ้านบ่ได้นะคะ ต้องได้นั่งแท็กซี่กลับบ้านค่ะ <laughs> แต่อยากหัว เพราะว่าอากาศตอนตอนที่ออกไปก็คือว่าอากาศอะแดดออกนะคะ พี่น้อง พอแบบพอไปนั่งกินข้าวแป๊บนึงฝนตก ฝนตกแล้วก็หิมะตกเสยแหม่พี่น้อง โอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ มาถึงร้านอาหารแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะ ซัตติม ร้านอาหารน้อยๆของเขานะคะ พี่น้อง สีเหลืองๆนี่นะคะ เดี๋ยวสิพาน้องอีซ่าขึ้นไปนั่งข้างบนค่ะพี่น้อง กาแฟมาแล้วค่ะ พรรณก็กินแต่กาแฟนะคะพี่น้อง เป็นกาแฟ กาแฟดำตามเคยนะคะ กาแฟน้ำตาลนะคะ
Cool. I make my cool.
อ่า you waiting yemek เหรอลูก
This is, uh, look at the pest.
Peçete.
What the?
You waiting?
It's a cat.
อันนี้ก็กาแฟนะคะ เดี๋ยวพรรณจะกินกาแฟดำนะคะพี่น้อง หน้าตาก็คือจังสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ
Wow, look volcano
ก็จะได้เป็น มันก็จะเสิร์ฟมาแบบนี้นะคะ มีคุกกี้อันนึงนะคะ แล้วก็น้ำแก้วหนึ่งนะคะ แต่ว่าน้ำแก้วน้อยๆอีซ่าเอาไปกินแล้วค่ะ เดี๋ยวพรรณก็สิใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำตาลสองนะคะ กินกาแฟกันค่ะ
<laughs>
รออาหารมา
I also take it together, Annie.
Together.
Yes.
Uh, together see.
The garbage truck.
อ่ะ I coming.
I got the garbage truck.
ระหว่างรอ อาหาร
And I got the garbage truck.
ทำมา อีซ่า waiting yemek
I got the garbage truck.
อีซ่ารอกับข้าวนะคะพี่ น้อง
It is a garbage truck.
เด็กน้อยอยากเข้ากล้องค่ะ
A garbage truck. Wait,
เด็กน้อยอยากเข้ากล้อง พี่น้อง
what is a garbage truck?
มาร้านอาหารน้อยๆค่ะ ร้านอาหารน้อยๆ สองมื้อแล้วพ่อน้องอีซ่าไข่นะคะไม่ได้ไปใส่เลยนะคะ พ่อน้องอีซ่าไข่ไม่ได้ไปใส่นะคะมัวแต่ดูแลกันนะคะก็ดีขึ้นแล้วค่ะหายไข้แล้วค่ะ อาหารของอีซ่ามาแล้วนะคะ อาหารมาแล้ว หน้าตาอาจจะเหมือนเดิม อืม อันนี้ข้างในเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ
Mop.
เปิดให้เบิ้งค่ะพี่น้อง อันนี้เป็น
Bop, bop.
มันคือคอฟเต้นะคะ คอฟเต้ คอฟเต้ เปิดผ้าอบนะคะทุกคน มีคอฟเต้แล้วก็มีสลัดนะคะ เนี่ยค่ะ อาหารของน้องอีซ่ามื้อนี้นะคะพี่น้อง อีซ่า you like this ลูก
I know what this bubble was.
You like this one?
No, I like a bubble.
อืม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อร่อยไหม Good. Delicious.
Yeah, right there.
Delicious.
Wow, look at this song.
Ah, you put salt. Good ไหมลูก Good. อืม คือสิแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง You eat ลูก you eat แล้ว พาเด็กน้อยมาเลี้ยงอาหารค่ะพี่น้อง โอเค กินข้าวกันค่ะ เดี๋ยว เอากับข้าวให้น้องอีซ่ากินก่อนเอออันนี้ฮ้อน
Wow, Annie, this is a
ว้า ว
wow, I'm so squishy. <laughs> That's so squishy.
อื
Wow,
ม
you're squishy, Annie.
อื ม
You're squishy, Annie. So tiny squish. Eh? Why is it so squishy?
ชีสค่ะ
Why is it so scratchy?
อืม ว้า อืม อร่อยค่ะ อันนี้คอฟเต้นะคะ คอฟเต้หรือว่า เนื้อทอดนี่ค่ะ เนื้อทอดบ้านเฮานี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาก็สิเอาเนื้อแบบเนื้อสับนะคะ มา มาปรุงเครื่องนะคะ พี่น้องแล้วก็เฮ็ดเป็นก้อนนะคะเอิ้นคอฟเต้ค่ะ กินข้าวกันเด้อค่ะ
Müşahede ettik. Gençler bir taraftan bizim ki onlara sunduğumuz hizmetlerin bir anlamda muhatabı, diğer taraftan da bu hizmetlerin üreticisi. Bu dinamik süreç bizim açımızdan
มื้อนี้ก็นั่งข้างล่างนะคะ พี่น้อง
verici bir e,
อันนั้นก็ขึ้นไปชั้นสองนะคะ ชั้นสองเพิ่นสิแบบว่านั่งสูบบุหรี่อิหยังได้ก็เลยบ่พาน้องขึ้นไปนะคะ
Devlet teşvikleri tanıtım günlerini
ก็เลยพาน้องอีซ่านั่งข้างล่างค่ะ
hayata geçiriyoruz. Olağanüstü bir